DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พบกับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า และดิฉันประภาบุญณศิริหัวหน้ากลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อพูดถึงผู้ให้บริการดิจิทัลแพลตฟอร์มขนาดใหญ่นะคะ เรามักนึกถึงแพลตฟอร์มต่างประเทศที่เข้ามาให้บริการในประเทศไทย เผลอๆบางท่านก็คิดว่าเรื่องนี้คนไทยทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่นะคะ เรามีบริษัทคนไทยที่ก่อตั้งมาถึง สิบเก้า ปีเนี่ยให้บริการ Cloud Platform นะคะ ด้านการจัดซื้อจัดจ้างทางอิเล็กทรอนิกส์แบบองค์กรต่อองค์กร ครอบคลุมทุกขั้นตอนตั้งแต่การสรรหาการจัดซื้อทำให้ลูกค้าเพิ่มความโปร่งใสในกระบวนการจัดซื้อขององค์กรนะคะ แล้วก็เห็นภาพการใช้จ่าย การนำข้อมูลมาบนระบบเนี่ยมาวิเคราะห์ต่อได้ แล้วก็ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยลดต้นทุนได้อย่างยั่งยืนนะคะ ปัจจุบันบริษัทนี้นะคะให้บริการลูกค้าถึง สี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็เกือบ สามร้อย บริษัทเนี่ยมีมูลค่าซื้อขายผ่านระบบกว่า สองแสน ล้านบาทต่อปีนะคะเรากำลังพูดถึงบริษัทพันธวณิชจำกัดนะคะ เป็นผู้คว้ารางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่น หรือ PM Award สาขาธุรกิจบริการยอดเยี่ยม ด้านดิจิทัลคอนเทนต์และซอฟต์แวร์นะคะ ความสำเร็จนี้นะคะ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ อาจจะช่วยต่อยอดความคิดให้กับผู้ประกอบการอื่นๆ หรือท่านผู้ฟังฟังแล้ว เอ๊ะ เราน่าสนใจอันนี้เราจะต้องไปหาเขาซิเผื่อเราจะมาใช้ประโยชน์ในธุรกิจของเราบ้าง วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณอภิสิทธิ์คุปรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทพันธวณิชจำกัด มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณอภิสิทธิ์
สวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันอยากให้คุณอภิสิทธิ์ลองแนะนำนะคะ ว่าสินค้าของคุณเนี่ยที่บอกว่ามันเป็น Cloud Platform เนี่ยมันเป็นแบบไหน เพราะบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไร และเขาจะมาใช้ประโยชน์หรือว่าเป็นลูกค้าคุณได้ยังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ DITP นะครับที่ให้เกียรติพันธวณิชในวันนี้นะครับ
ค่ะ
พันธวณิชอย่างที่ท่านได้กล่าวก็คือเราเปิดมา สิบเก้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็เราเป็นระบบที่เป็น
อืม
e-procurement บน Cloud Platform นะครับคำว่า
ค่ะ
Cloud Platform ก็คือผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์หรือใช้ระบบเนี่ยโดยที่ไม่ไม่ต้องมีการติดตั้งนะครับซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับเมื่ออยากใช้เนี่ยแค่เข้าไป subscribe แล้วก็ติดตั้งบางส่วนเท่านั้นเองนะครับโดยที่ไม่มีเครื่องไม่ต้องมีเครื่องไม่ต้องมีบุคลากรที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะครับบริษัทจะเป็นคนดูแลทั้งหมด
อือฮึ
นะครับ
อืม
ในตัวของพันธวณิชเนี่ยปัจจุบันเราให้การบริการอย่างที่เรียนไป สี่สิบเอ็ด ประเทศนะครับหลักๆเราก็จะเป็นระบบ
อือฮึ
e-procurement หรือระบบจัดซื้อออนไลน์นะครับ
อือฮึ
ระบบ e-auction หรือการประมูลออนไลน์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ล่าสุดเราทำหน่วยงานที่เป็นที่ปรึกษาในแง่ของการลดต้นทุน โดยใช้ Digital Data นะครับหรือ
อ๋อ ค่ะ
Spend Data หรือเรียกว่าข้อมูลที่ได้จากการจัดซื้อจัดจ้างนะครับมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็รวมถึงการ
ค่ะ
พัฒนา เอ ไอ หรือประโยชน์จากการใช้ปัญญาประดิษฐ์มาเพื่อลดต้นทุนในการผลิต
อือฮึ
นะครับ
งั้น งั้นหมายความว่าของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยการให้บริการบน Cloud Platform เป็นจุดเริ่มต้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนจะใช้เหมือนเวลาเราจะเล่นเกมเราก็ไปดาวน์โหลดมาเราไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ไม่ต้องไปติดตั้งระบบอย่างนั้นถูกต้องใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังฟังนะคะว่าอันนี้มันอาจจะเป็นตัวที่ช่วยให้คุณผู้ฟังสามารถใช้ประโยชน์ได้
ถูกต้องเลยครับใช่เลยครับ
และอย่างที่เรียนไปว่าทางบริษัทเนี่ย เอ่อมีความเชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการ bidding หรืออะไรพวกนี้ซึ่งจะช่วยให้องค์กรหรือบริษัทเนี่ยสามารถทำงานได้โดยง่าย และที่สำคัญถ้าที่ฉันฟังมันเนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องระบบฐานข้อมูลที่เราจะใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามแล้วดูซิว่าบริษัทเขาเป็นยังไงอีกนะคะ ทีนี้อยากจะเรียนถามคุณอภิสิทธิ์ว่านอกจากให้บริการในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยสมมุติว่าคุณผู้ฟังเนี่ยไม่ได้เป็นองค์กรละเป็นประชาชนทั่วไปหรือเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยสามารถมาใช้ประโยชน์อะไรกับซอฟต์แวร์หรือว่าการบริการของบริษัทได้ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆในในแง่ของตัว e-procurement เนี่ยมันก็จะมีหลักๆอยู่
ค่ะ
สองสาม ส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือส่วนผู้ซื้อนะครับซึ่ง
ค่ะ
e-procurement เนี่ยหลักๆเราใช้บริการบริการระหว่างองค์กรกับองค์กรนะครับ
อือฮึ
ผู้ซื้อของเราเนี่ยที่อยู่ในระบบเนี่ยก็จะเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ประมาณสองร้อย
ค่ะ
องค์กร ถามว่าขนาดใหญ่ขนาดไหน ถ้าเราพูดถึงประชากรในประเทศไทยเนี่ยผมว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เป็นลูกค้าของลูกค้าเรา
อ่า
นะครับ ลูกค้าเรานี่ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับกลุ่มเทเลคอมนะครับ
อือฮึ
เบอร์ต้นๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นประกันภัย แล้วโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นธุรกิจค้าปลีก
ค่ะ ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เนี่ยเป็นลูกค้าเราเกือบหมด
อือฮึ
นะครับ แล้วก็จะมีแม้กระทั่งกลุ่มการศึกษา คราวนี้ถามว่าแล้วประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไร
ใช
ผมว่าองค์กรเหล่านี้ก็ต้องมีการซื้อของนะครับเพราะว่า
่ อือฮึ
ของหรือสินค้าที่ซื้อมาเนี่ยก็คือวัตถุดิบในการผลิตบริการหรือวัตถุดิบในการผลิตสินค้า
อ่า ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการรีคูดหรือจัดหานะครับ หรือหาบุคลากรหรือบริษัทที่ให้หรือบริการหรือขายวัตถุดิบนะครับเข้ามาอยู่ในระบบ
อ๋อ แสดงว่าเหมือนคุณก็เป็นฐานข้อมูลในการที่จะหา ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์หรืออะไรไว้สำหรับ support ลูกค้าด้วยถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
อ๋อค่ะ
ยกถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่นของใน
อ่าค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมีหลากหลาย
เยอะมากค่ะ
นะฮะ แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นซาลาเปานะครับวัตถุดิบต่างๆที่อยู่ในเซเว่นนะครับ
ค่ะค่ะ อือฮึ
ก็ก็อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งหรือใน ซี พี เอฟ เองก็ตาม
อือฮึ
นะครับจริงๆก็จะมีอย่าง The Mall Group The Mall Group เนี่ยรวม
อือฮึ
EmQuartier EmQuartex Paragon ไปด้วยเนี่ย บุคคลเหล่านี้หรือบริษัทเหล่านี้ต้องการซัพพลายเออร์จำนวนมหาศาล
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเป็น บริษัทที่มีสินค้านะครับที่คิดว่ามีคุณภาพนะครับแล้วก็มีบริการที่ดีเราก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาอยู่ในระบบนะครับ
อ๋ หมายความว่าของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนอกจากจะให้บริการอย่างที่ดิฉันเรียนไปเรื่องจัดซื้อจัดจ้างแล้วเนี่ยยังเป็นฐานข้อมูลให้ลูกค้าหรือคนที่สนใจ
ครับ ครับ
สามารถมาหาบริการต่างๆได้บนนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งทุกคนต้องสมัครเข้ามาอยู่ในระบบของคุณก่อนซึ่งก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ทางบริษัทกำหนดไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในเบื้องต้นก็คือต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องใช่ไหมคะเห็นไหมคุณผู้ฟังอันเนี้ยชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยฟังแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสของคุณผู้ฟังอีกเหมือนกันว่าถ้าเกิดจะหาเครือข่ายที่จะเผยแพร่ตัวเองหรือหรือว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยก็สามารถติดต่อกับบริษัทพันธวณิชจำกัดได้เลยนะคะทีนี้นะคะฟังดูแล้วแหมเป็นเรื่องทันสมัยน่าสนใจมากเลยนะคะเรื่อง
ถูกต้องครับชัดเจนเลยครับ
Cloud Platform เนี่ยทีนี้อยากจะถามว่าทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยรู้จักรางวัล พี เอ็ม Award ยังไงและทำไมถึงสนใจสมัครเข้ารับรางวัลในประเภทนี้คะ
ครับ จริงๆ พันธวณิชเนี่ยให้การบริการไปอย่างที่เรียนนะครับสี่สิบกว่าประเทศนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคย
ค่ะ
set up ออฟฟิศที่เป็นออฟฟิศที่เป็น physical office จริงๆ
อ่าค่ะ
นะครับ เราก็ไป set up ออฟฟิศที่โฮจิมินห์ที่เวียดนามเนี่ยเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ แล้วก็
อืม เหมือนไปออกเป็นสาขาอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อตั้งเป็น
อ๋อ
physical office จริงๆนะครับ
ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ยเราพยายามจะหาหน่วยงานหรือหาคำปรึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเอกชนอย่างธนาคาร กลุ่มธนาคาร แล้วก็
อือฮึอือฮึ
เราได้มีโอกาสพบกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่โฮจิมินห์นะครับ
ค่ะ
ได้พบรีปรึกษากับดรสุภาพรสุขมากนะครับ
ค่ะ
มีคำหนึ่งที่ที่ท่านพูดถึงก็คือ เอ๊ะทำไมพันธวณิชนี่น่าจะมีคุณสมบัติที่มากเพียงพอที่จะอยู่ในกรอบที่จะได้ พี เอ็ม Award
อ่าแสดงว่าผอสุภาพรแนะนำว่าเอ๊ะคุณดีขนาดนี้แล้วคุณแข็งแรงขนาดนี้ทำไมคุณไม่เข้าสู่กระบวนการของ
ทำไมไม่ลองดูครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
พี เอ็ม Award ถูกไหมคะอ๋อ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นผมผมก็เก็บอยู่ในใจจนกระทั่งเราไปเจอบริษัทรถยนต์ขนาดใหญ่ที่เยอรมัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ ไปเนี่ยที่แปลกคือเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็เป็นหนึ่งหนึ่งอันดับต้นๆใน South Asia ในเมืองไทย
อ่าค่ะค่ะค่ะ
แต่ไปถึงที่นั่นนะครับ เรากลับพบว่าเฮ้ยจริง ๆ ลูกค้าที่เรามีฐานลูกค้าที่ในเมืองไทยที่เป็นระดับต้นๆเนี่ยเขาไม่รู้จักเลย
อืม
รู้จักน้อยมาก เขาอยากจะรู้ตัวตนเรา ปรากฏว่าที่เราไปพบกับผู้ประกอบรถยนต์รายนั้นเนี่ยนั่งถามผมคือหนึ่งเหมือนสอบสัมภาษณ์เลยครับ ชั่วโมงแรกถามเรื่อง
ค่ะ
Product เรื่อง Service เรื่อง
อ่า
Benefit ต่างๆชั่วโมงที่สองถามผมว่าคุณมีขั้นตอนการดำเนินธุรกิจยังไง
ค่ะ
คุณมีแผนธุรกิจยังไง
อือฮึ
คุณจะขยายยังไง คุณจะโปรโมทยังไง ผมเอ๊ะแสดงว่าเราเรายังขาดบางอย่างที่จะเป็นตาสแตมป์ว่าเรามีเครดิตเพียงพอที่จะให้การบริการกับบริษัทรถยนต์ในเยอรมันในเวียดนาม
อืม อ่าฮะ เพราะฉะนั้นคุณมองว่าถ้าคุณมีอะไรที่เพียบพร้อมเขาจะต้องไม่ถามแบบนี้ถูกไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วแล้วไงต่อคะพอเขาถามแล้วคุณก็เอ๊ะยังไงต่อ
ครับ เราเราก็กลับมานั่งคิดเลยจริงๆแล้วพันธวณิชเนี่ยเราได้รางวัลมาเยอะมากนะครับ
อือฮึ
มาถ้าล่าสุดก็เป็นอย่าง Singapore Business Review เราก็ได้ Business Case Study
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ของเอเชียนะครับหรือ
ค่ะก็คือสมัครต่างชาติละอืม
นะครับแล้วก็ ซี ไอ พี เอสเป็นวิชาชีพทางด้านจัดซื้อจากอังกฤษ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เราก็บอกเฮ้ยถ้างั้นเราลอง พี เอ็ม Award ดูดีไหม
อาค่ะ
นะครับนี่เป็นรางวัลอันดับน่าจะ tough ที่สุดแล้วน่าจะสูงๆแล้วฮะ
ต้น ๆของประเทศไทยค่ะ ดิฉันขอเรียน <laughs>
นะครับใช่ครับยิ่งยิ่งท่านนายกเป็นคนมอบเนี่ยน่าจะเป็น
ใช่ค่ะค่ะ
สิ่งที่การันตีได้ว่าเราก็ติดอันดับต้นๆนะครับเราก็คิดว่าเอางั้นเดี๋ยวลองลองศึกษาดู
ค่ะ อา
นะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับหาข้อมูลว่า
ค่ะ
ท่านจะถามอะไรนะครับ
ค่ะ
ปรากฏมาดูคำถามในช่วงแรกเนี่ยต้องเราช็อกครับ
<laughs> ทำไมอะคะ?
เราผ่านมาหลายเวทีมาก
อือฮึ
นะครับแต่คำถามแต่ละขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเลยเยอะจริงๆ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผมเรียกว่าตอนแรกเราช็อกแต่ตอนหลังมาเรามานั่งคิดว่าเฮ้ยเราเหมือนเราไปเข้า business school นะครับมีคนมาถามคำถามเราทำให้เราคิดเราผ่านมาหลายเวทีแต่ไม่มีใครถามเราเลยเลยว่าเรามีกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจยังไง
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการบริหารองค์กรยังไง
ค่ะ
เราจะดำเนินขยายแผนงานไปต่างประเทศยังไงผมว่าเป็นคำถามที่ดีครับแล้วก็รวมถึง
อือฮึ
Product ต่างๆเพราะว่าที่ถาม
อือฮึ
award อื่นๆเนี่ยจะถามเรื่อง Product เรื่อง Case Study เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วกลยุทธ์ด้านเดียว
แต่ไม่ได้ถามเรื่องแผนใช่ไหมคะ?
ไม่ได้ถามเรื่องแผนครับ
อือฮึ
เราก็รวบรวมคนทั้งหมดครับเรียกผู้บริหารมาบอกงั้นเรากระจายไปเรา
อา
assign ให้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ คนนะครับในหน่วยงานต่างๆ assign ไปว่าให้แต่ละคนเตรียมข้อมูลมาเพื่อมาตอบคำถาม
อือฮึๆ
เราใช้ต้องเรียนตรงๆว่าเราใช้เวลาประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับในการเตรียมคำถาม
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็เซตทีมงานเฉพาะในการที่จะโฟกัสเรื่องนี้ครับ
เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะสมัครรางวัลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีการเตรียมการเตรียมตัวความพร้อมด้วยว่าเราจะสมัครอะไร แล้วอย่างที่คุณอภิสิทธิ์เรียนไปว่าพอไปอ่านแล้วต้องมาคิดก่อนว่าเราจะตอบในแต่ละหัวข้อยังไงบ้างถูกไหมคะ
ครับ
แล้วจะตอบในเรื่องอะไร ซึ่งมันก็จะทำให้เห็นว่าในกระบวนการการถามของการสมัครรางวัลอันนี้เนี่ยจะเป็นการให้เรากลับไปทบทวนธุรกิจของเราว่าเรามีขั้นตอนกระบวนการต่างๆอ่ะผ่านอะไรมาบ้างที่เคยเรียนไปว่าบางทีเคยได้รางวัลหรือมีใบรับรองนู่นนี่นั่นแต่มันอยู่ตรงไหนบ้างกระจายอยู่ตามแผนกต่างๆตอนนี้เราก็ต้องรวบรวมมันมาถูกไหมคะเอาละพอคุณทำเตรียมความพร้อมแล้วพอคุณส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณคิดว่ารางวัล พี เอ็ม Award เนี่ยจากที่คุณมีความพยายามเนี่ยคุณมีโอกาสหรือจะมีประโยชน์ที่จะได้รางวัลตรงเนี้ยสักประมาณแค่ไหน
โอ้ต้องเรียนท่านตรงๆนะครับผมสมัครมาหลายรางวัลมาก
<chuckles>
รางวัลนี้เป็นรางวัลแรกที่ผมบอกว่าจะกระทั่ง submit และ submit เสร็จได้ได้มาสัมภาษณ์เนี่ยผมยังบอกทีมงานว่าเราน่าจะได้โอกาสที่จะได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยฟังดูแล้วสงสารจังครึ่ง
นะครับเราเราเหมือนทำให้ผมนึกถึงตอนสอบเข้ามหาลัยเลยฮะ
ๆอาค่ะ
เมื่อหลายปีก่อนนะสิบหลายสิบปีก่อนนะครับแต่เราก็คิดว่าถึงเราจะไม่ได้แต่เราก็ได้รู้ว่าเราเราอยู่ในระดับเท่าไหร่เราขาดอะไรไปบ้าง
อือฮึ อืม
เราคิดว่าปีหน้าเราจะลองใหม่
อ่าถ้าเราไม่ได้
นะ ใช่ครับ
นะคะ
เราจะทำให้เต็มที่อย่างน้อยเราได้รู้ตัวเองครับ
อะฮะ ค่ะคุณผู้ฟังคะเห็นไหมคะว่าเวลาเราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเรามั่นใจเราอาจจะคิดว่าเอ้ยรางวัลเนี้ยง่ายเราได้เลยแต่อันเนี้ยไม่ใช่เพราะอย่างจะเรียนว่าขั้นตอนกระบวนการต่างๆเราผ่านการกลั่นกรองมาเยอะมากมีคณะกรรมการเป็นองค์ประกอบเนี่ยตั้งสิบเจ็ดท่านซึ่งแต่ละท่านมาจากองค์กรต่างๆที่มีความพร้อมมีความรู้เฉพาะทางในแต่ละเรื่องนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์จะสมัครเข้ามา ซึ่งดิฉันมองว่าสมัครเข้ามาแล้วมันก็เป็นการเขาเรียกอะไรอะดูแลตัวเองใหม่ หาข้อหาตัวเองให้เจอว่าเรามีขั้นตอนกระบวนการต่างๆอยู่ที่ไหนจัดมาร้อยเรียงใหม่ ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่ามันเป็นทัพอันนึงที่สามารถไปต่อยอดได้ ทีนี้ทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยสำเร็จไปแล้ว คือไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย
ครับ
แล้วคิดว่าจะมีแนวทางในการพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยต่อยอดต่อไปยังไงหลังจากที่ได้รับรางวัลนี้แล้ว
ครับก่อนอื่นเราคงต้องรักษามาตรฐานแล้วก็รักษาเกียรติที่เราได้รับจาก
อ่าค่ะ
พี เอ็ม Award นะฮะแล้วก็คำถามที่เราได้รับจากในช่วงสัมภาษณ์เนี่ยเราก็นำมาใช้แล้วต่อยอดต่อ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็รางวัลเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นเครื่องการันตีอันหนึ่งนะครับที่ที่สำคัญเลยแล้วก็ที่มีมีมาตรฐานที่สูงที่เราจะกลับไปบอกลูกค้าว่าเราก็เป็นหนึ่งใน
อืม
leading company ในประเทศเหมือนกัน
อ่าค่ะ
นะครับให้กับองค์กรที่เป็นองค์กรต่างชาติตรงนั้นผมเป็นเป็นเครื่องการันตีนะฮะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ฝากนะคะว่าคนที่ยังไม่ได้หรือว่าเขา เอ๊ะ ไม่มั่นใจสมัครดีไหมนะ ปีหน้าควรจะสมัครดีกว่า ถ้าเขาจะสมัครเนี่ย คิดว่าเขาควรจะต้องทำยังไงบ้าง อยากให้คำแนะนำเขา หรือว่าคนที่สมัครปีนี้แล้วยังไม่ได้รางวัลเนี่ย คุณอภิสิทธิ์คิดว่าเขาน่าจะต้องไปทำอะไร หรือเขาควรจะต้องเริ่มจากตรงไหน เพื่อให้พิชิตรางวัลได้เหมือนที่คุณอภิสิทธิ์ได้มาเนี่ยค่ะ
ครับจริงๆแล้วในส่วนนี้นะครับก็ผมว่าหลักๆหนึ่งก็คือคงจะกลับไปดูในแง่ของการดำเนินธุรกิจ
อ่าค่ะ
นะครับการธุรกิจเนี่ยเรามีกลยุทธ์ไหมมีแผนไหมนะครับแล้วก็วิธีการหลักการในการบริหารธุรกิจเราเป็นยังไงมีขั้นตอนที่ถูกไหมมี Market Segment ที่ครบไหมนะครับ
อือฮึ
กลับไปดูในส่วนที่เป็นการตลาดงานตลาดเราโดยเฉพาะการตลาดต่างประเทศเนี่ยเราเข้มแข็งเพียงพอไหม
อืม ค่ะ
เราใช้ tools หรือใช้เครื่องมือต่างๆครบไหมนะครับเทียบกับคู่แข่งเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ อืม
และในแง่ของการรักษาอันนี้ผมจำได้แม่นเลยจากคำถามนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่ม digital company เหมือนพันธวณิชเนี่ยเรามีการจดสิทธิบัตรไหมเรามีการรักษา
อ่า ใช่ เพราะเรื่องนี้สำคัญ
สำคัญมากครับเรากลับไปนั่งคิดเลยนะครับว่าจริงๆสำคัญจริงๆโดยเฉพาะไปต่างประเทศเนี่ยเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีโอกาสโดนก๊อปปี้ได้เยอะมากนะครับ
ใช่
เรามีการดูแลสิทธิบัตรดูแล programming ของเราไหมนะครับแล้วก็
ใช่
บุคลากรเป็นยังไงผมว่าอันนี้ต้องขอบคุณคำถามนะครับจริงๆมันคือหลักสูตรการบริหารธุรกิจเลยนะครับอันนี้เราก็ถ้าเราเตรียมได้อย่างนี้นะครับผมว่าเราสำเร็จน่าจะสำเร็จไป
อือฮึ อือฮึ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าค่ะ
แล้ว ที่เหลือคือผลงานแล้วครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณผู้ฟังฟังแล้วนะคะ ก็มีแรงบันดาลใจจะได้ทำต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอภิสิทธิ์มากๆเลยนะคะ ที่ให้ข้อคิดดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วท่านที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับรางวัล พี เอ็ม Award ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ขีด อวอร์ด ดอท คอม นะคะ และถ้าท่านต้องการพัฒนาสินค้าและบริการ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจของท่านเนี่ย ก็สามารถขอคำปรึกษาได้ที่สำนักส่งเสริมนวัตกรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท DITP ขีด DESIGN ดอท คอม นะคะ หรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่ หนึ่งหกเก้า สุดท้ายนะคะ ต้องฝากติดตามพอดแคสต์ เจ ที พี สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และอย่าลืมนะคะ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้รายการของเราด้วยนะคะ หมดเวลาแล้ววันนี้ดิฉันต้องขอลาไปพร้อมกับคุณอภิสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ขีด ดีไซน์ ดอท คอม หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า